สลับ
เฮ้ยคอมเพล็กซ์สร้างอะไรวะ
ฮัลโหล ฮะเมียนเดี๋ยวเดินแล้วตก
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
โอเคครับ
เอ่อกำลังสร้างเลยครับเนี่ย
เออผมกำลังสร้างรั้วให้กับบันไดอันนี้เพราะว่า
เอ้ย
คิดว่าถ้าสมมติคุณเดินไปตอนกลางคืนคุณตกแน่นอนฮะ
นี่คุณไปเอางบที่ไหนมาครับเนี่ย
เออ <laughs> เออเบิกจากรัฐบาลมั้งครับ
อืม ฮะ
เบิกจากรัฐบาลนั่นแหละฮะ
ฮะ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยทำไมมีเสียงเอ็กโคด้วยวะ
เฮ้ย เอ็กโคเฉย
ผมบอกเขาไปว่า ถ้าสมมุติคุณไม่ให้ผมงบสร้างอันนี้ผมจะไป
อันนั้นคุณ
ยืนอยู่หน้าบ้านเขา
เอะอะเอะอะก็ไม่พอใจ
เขายกมือไหว้เลย
อืม
อะไรนะ
เขายกมือไหว้กูอะ
เอ้ย
ทำไมอ่ะ โอ้ย
เขาเขายกมือไหว้อะแล้วเขาบอก
<laughs>
เหี้ยหน้าหงายเลย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยอืม
แล้วก็
โหด
นอนไหมนอนไหมนอนได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ตีกูล้มชุบกูด้วย
ช่วย
อ่า
กู โอ้ ให้ตาย
ให้ตายเถอะ
เฮ้ย แขก
ตี้
โอ้โอ้โอ้ it's just me bro.
อ๋อ sorry โอ้ย
โอ้
เฮ้ยคนป่าใส่ชุดทาซิด้ง
ทักซิด้ง เฉยนอนนอนกันนอนกัน
<laughs> อร่อยวะอร่อยวะทาซิด้ง
ทักซิด้ง
ไอ้ที่ทาซิด้งอร่อยวะ
ตัดสินดงเฉย
โอ้ยเร็วเร็วนอนนอนเร็วหนาวหนาวหนาวจะตายแล้ว
คนนกบ้านตีสวยจังวะ
เร็ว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 นอนนอนนอน ไม่ใช่นอนอย่างนี้ใครวะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยกูเบอร์หนึ่งคนเดียวเนี่ยฮัลโหล
ไอ้ไก่เร็ว
ฮะ
มึงไม่ต้องนอนบ้านตัวเองก็ได้
ไม่กูไม่ได้นอนว่าตัวเองกูนอนบ้านที่ไม่ได้เมื่อกี้
โถ่เอ้ย ฮึบ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พายแบบความเร็วสูง เอา เฮ้ยเฮ้ยเตี้ย
ถึงเอง
โอ้เร็ว
ช่วยด้วย
อ๋อ ตีเรือเรือเรือ
เออตี้มองขึ้นไป
โอ้โห
<laughs>
ออกออกเข้าใหม่ก็ได้เพราะยังไม่ได้ save นี่ใช่ไหม
เออ save save แค่ตอนนอนอะ
โอเคโอเค
โอเค